โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
พี่เอเนลอยู่ อยู่บน อยู่บนเขาโดเดมพี่โป๊นเด่นอยู่ขวามืออ่ะตรง ตรงปั๊มไดโนเสาร์เขาตรงนั้นน่ะ พี่วิงเลี่ยง พี่วิงเลี่ยงอยู่แถว เขาโพเขาเขาจีเล็ด
อ่า
ก็พี่ โจเซฟอยู่เขาเขาโทเทน อยู่แถวโทเทนเยอะนะพี่ พี่ไม้ พี่ไม้กำลังตื้นเดาโดเดนด่ะ พี่ปาดิก พี่ปาดิกอยู่เกตหนึ่ง เอ้ยหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองอยู่เกตสาม อยู่แถวน้ำตก พี่มินอยู่ พี่มินอยู่อยู่ อยู่ตรงนั้นน่ะอยู่
ตรงไหนอะตรงนั้นอะ
อยู่ทาง ทางเก็บเห็บอ่ะ
ทางไหนนะ
ทางเก็บเห็บกำลังไป
อ่า
ข้าวอ่ะ ทางที่เก็บเห็บที่แบบกำลัง
โอเค ไปโฮมโปรใช่ไหม
ได้เออแถวนั้นแหละกำลังไปที่ที่เก็บนมวัว
อืม
ในทางเก็บเห็บ อยู่อยู่ฝั่งนู้นน่ะถนนฝั่งตรงข้ามเราอ่ะ
ได้รถเรากากหรืออะไรเนี่ย
เราเราช่วยคมบีรถประมูลก่อนไหม เขาจะได้เอารถประมูลมาช่วยเพื่อนน่ะ
เรารถประมูลหรืออะไร
เพื่อนบอกว่า NTR อยู่ทะเลทรายอ่ะ
เฮ้ยพี่ต่อให
เขาอาจจะดัก้เพื่อนน่าจะดัก
ให้ให้ช่วยไหมพี่ต่อ
น่าจะดักเพื่อนนะ
อ๋อโอเคพี่ ได้รับคำสั่งใหญ่มา
เขาน่า ว่าไงอ่ะ
ว่าเราไม่ต้องว่าเราไม่ต้องช่วย
อ้าว แล้วใครจะช่วยล่ะ
ก็คงจะไม่มี
พี่ไปช่วยเพื่อนตรงทะเลทรายไหมเพื่อนตายต่อ เรียนนี้ใกล้มาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปเลย ต้องเก็บไอเนี่ยแตงกวา
ใครใครอ่ะเมื่อกี้ใครเมื่อกี้โอนี้ใคร
จำชื่อไม่ได้
ฮะ
คือจำชื่อไม่ จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้อย่างนี้แล้วเราจะไอ้นี่ยังไงล่ะ เราจะตามยังไงให้ถูกล่ะ
พี่รถจะพังแล้วพี่ ช่วยตัวเองก่อนนะเนี่ย
ไม่มีพังอ่ะไม่มีพังอ่ะ
พี่โป๊นเด่น อยู่
ออกพอออกเมืองไม่เข้าเมืองกันละอะไรไว้
เขาโงหมู่ เขา อยู่ตรงเขาบ้านเรา ขอโทษครับ พี่ไนท์เจ็บเผ็บ
โอเคพี่ต่อพี่โอเค
พี่โจเซฟ
มิเกลอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ยาก นะแต่สิ่งที่มิเกลต้องทำ
คือ
มิเกลคิดว่ามิเกลปลอดภัยไหม
ปลอดภัยจาก
จาก เป็นตัวหลุด
ของมันเจอ
ตัว
สองคน
มึงมาจอดซ่อมอะไรตรงนี้ล่ะ
ตัดยาไว้
พี่มาซ่อมอะไรตรงนี้ เฮ้ย อย่ามันเลี้ยวซะก่อน พี่ไปเลยรีบไปเร็ว พี่รูเทอร์สู้เขา พี่รูเทอร์สู้สู้ เขาตามมาสองคันนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวยแน่อันนี้สวย
เพื่อนเราอยู่นั่นด้วยเพื่อนเรามีเคสเพื่อนเราด้วย
ไอ้
พี่สู้เขาพี่
ตกตกหนึ่งตกหนึ่ง
กินยาวิ่งหนีไปมิเกลเชื่อมิเกล
ตกสอง
กูหนีไม่ได้ พี่อย่าชนดูครับ เฮียกูโดนกด
ให้กูยิงให้ไอ้กูตามยิงยิงให้หน่อย
กูโดนกดรัวๆเลย
มีมาเชแดงปะโก
มีมีมี
ยิงกูไม่โดน กูใส่เกาะเลยแล้วกัน เฮียมันมีอันนี้อีก
ไอ้สัส
ตายตายได้ได้ไอเอ็กหมดแล้ว ผมไม่ผมไม่มีเวลา
ค่าค่าค่า
ได้ได้โจโจอี้มาเมาเมาแล้วไปอย่าไปคุมอย่าแทง กินนะจ๊ะ
นักสู้พันเท่านี้
ไอชีสไปไหนอะ ลงมาตก
ไม่ไม่โกขึ้นมาดิไปส่งรถโก
ไอ้ลูเทอร์มันจอดซ่อมตรงนั้นเลยอ่ะเขาอยู่
ไปพอมา ไปโก ไอ้มันหลุดปะดูดิ
หลุดป่ะรถหลุดป่ะ ไม่น่าหลุด
ดำดำดำเมียมเลย ไม่แต่มันอยู่นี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 ่ เกตเออบอกพี่ตันระเบิดเกตอีกทีได้ปะ เกตเกตเกตซ่อมละ
เนี่ยจะสอบไปไหนนะ
พี่คงจะอยู่ไม่
บ้านเพื่อน
โอเค
ได้แล้วทำไมไม่รู้
ไม่ให้เอาศพไปบ้านใช่ปะ ให้อุ้มเหรอ ได้ได้ได้
พี่ลูเทอร์โดนกับเดว
ประตูน่ะ ครับ